สวัสดีครับ ผมต้อมจาก CarInner ครับ วันนี้ผมอยู่กับรถยนต์ Suzuki Swift โฉมปี สองพันยี่สิบสอง รุ่นใหม่ล่าสุดนะครับ เป็นรุ่น GL Plus ที่ได้รับการตกแต่งในสไตล์สปอร์ตมารอบคัน ก่อนหน้านี้นะครับ Swift ในโฉมใหม่หรือว่าโฉมปี สองพันยี่สิบสอง ก็จะมีเฉพาะในรุ่น จี แอล แล้วก็รุ่น จี แอล เอ็กซ์ ซึ่งเป็นรุ่นท็อปสุด แต่ว่ารุ่นนี้เป็นการเข้ามาเสริมทัพระหว่างกลาง เป็นการอัปเกรด ระหว่างรุ่น จี แอล ขึ้นมานะครับ รุ่นนี้เป็นรุ่น GL Plus ที่ตกแต่งในสไตล์สปอร์ตมารอบคัน เดี๋ยววันนี้นะครับผมจะรีวิวรายละเอียดพร้อมกับเล่าให้กับเพื่อนๆฟังนะครับว่าขับแล้วเป็นอย่างไร จุดเด่นของรถรุ่นนี้นะครับจริงอยู่ว่าแพลตฟอร์มต่างๆ เหมือนกันกับในรุ่น Top จี แอล เอ็กซ์ ทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นแพลตฟอร์มแบบ Heartect ซึ่งขึ้นชื่ออยู่แล้วนะครับเป็นแพลตฟอร์มที่มีโครงสร้างที่มีความแข็งแรงน้ำหนักเบา มีเทคโนโลยี ที อี ซี ที ที่ติดตั้งเข้ามาด้วย รวมไปถึงนะครับเครื่องยนต์เป็นเครื่องยนต์เบนซินขนาด หนึ่งจุดสอง ลิตร เป็นเครื่องยนต์ Dual Jet โดย Suzuki พัฒนาเครื่องยนต์รุ่นนี้มาอย่างจริงจังนะครับ เป็นแบบ สอง หัวฉีด ซึ่งมีอัตราบริโภคน้ำมันที่ต่ำ แล้วก็ยังให้ประสิทธิภาพในการขับขี่ที่ดีด้วยครับ นอกจากนี้นะครับจุดเด่นที่เราได้เคยทำการทดสอบมาหลาย ๆ ครั้งแล้วนะครับ ก็พบว่า Swift ใหม่นะครับเป็นรถที่ขับดีจริง ๆ มีการ balance น้ำหนักตัวรถหรือว่า weight transfer ที่ดีมากเช่นกัน ส่วนอื่น ๆ นะครับเดี๋ยวไปทำความรู้จักกับรถยนต์รุ่นนี้เลยครับ Swift GL Plus นะครับมีการตกแต่งสปอร์ตรอบคันพร้อมกับชุดแต่งสติกเกอร์บริเวณฝากระโปรงด้านหน้า แล้วก็ชุดตกแต่งบริเวณด้านข้างนะครับตรงนี้ก็จะมีความแตกต่างกันรายละเอียดอื่นๆ เหมือนกันทั้งหมดนะครับเหมือนกับในรุ่น จี แอล ก็จะแตกต่างจากใน จี แอล เอ็กซ์ เช่นกัน เช่นนี่ครับ ไฟด้านหน้า ปกติแล้ว จี แอล เอ็กซ์ ก็จะเป็นไฟแบบโปรเจคเตอร์ แอล อี ดี แต่ว่าในรุ่น GL Plus นะครับก็จะเป็นไฟแบบ Multi Reflector แล้วก็หลอดก็จะเป็นฮาโลเจนครับ ส่วนรายละเอียดอื่นๆนี่ครับไฟตัดหมอกไม่ได้ติดตั้งเข้ามา แต่ว่ายังมีไฟ Daytime Running Light ติดตั้งเข้ามาด้วยเช่นกันครับ ส่วนรายละเอียดของชุดตกแต่งที่เป็น cosmetic หรือว่าตกแต่งภายนอกรอบคันนะครับก็จะมีทั้งชุดตกแต่งในสไตล์สปอร์ตแล้วก็การ์ดกันกระแทกโป่งซุ้มล้อ และก็เสาอากาศแบบครีบฉลามรวมทั้งชุดตกแต่งที่เป็นสปอยเลอร์ด้านหลัง แล้วก็ชุดตกแต่งบริเวณกันชนด้านหลัง รายละเอียดการตกแต่งของ GL Plus นะครับถ้าเทียบดูแล้วเทียบกับปี สองพันยี่สิบ ปี สองพันยี่สิบเอ็ด รายละเอียดของสติกเกอร์รายละเอียดของชุดตกแต่งหรือว่าลีลาการตกแต่งก็จะดูแตกต่างกับ Swift GL Plus ในปี สองพันยี่สิบสอง เช่นกันครับ ด้านท้ายเหมือนกันทั้งหมดนะครับ ชุดตกแต่งบริเวณกันชนด้านหลังเป็นพลาสติก เอ บี เอส ตกแต่งเข้ามานะครับ ตรงนี้ก็จะดูสปอร์ตมากขึ้น แล้วก็มีการออกแบบนี่ครับด้านล่างคล้ายๆกับ diffuser นะครับเป็นการขึ้นรูปเป็นชิ้นเดียวกันทั้งหมด ส่วนด้านบนนะครับมาพร้อมกับสปอยเลอร์สีดำนะครับแล้วก็เสาอากาศแบบครีบฉลามนั่นเองครับ นอกจากนี้นะครับนี่ครับตรงนี้ต้องบอกได้เลยว่าเหมือนกันหมดนะครับเหมือนกับในรุ่น จี แอล เอ็กซ์ ก็คือไฟท้ายให้มาเหมือนกันเป็นไฟท้ายแบบ แอล อี ดี มาพร้อมกับไฟเบรกดวงที่ สาม เช่นกันครับ รายละเอียดของล้อล้อเป็นล้อกระทะขนาด สิบห้า นิ้ว มาพร้อมกับยาง Bridgestone ขนาด หนึ่งเจ็ดห้า หกห้า อาร์ สิบห้า ครับ ส่วนด้านในนะครับหรือว่าดิสเบรกดิสเบรกในรุ่น จี แอล หรือว่ารุ่น GL Plus นะครับก็จะเหมือนกันทั้งหมดก็คือมาพร้อมกับดิสเบรกคู่หน้านะครับด้านหลังเป็นดรัมเบรกตรงนี้ก็จะแตกต่างจากในรุ่น จี แอล เอ็กซ์ เช่นกันครับนี่ก็จะเป็นรายละเอียดคร่าวๆนะครับเช่นเดียวกับกระจกมองข้างนะครับ ในรุ่นนี้หรือว่าในรุ่น จี แอล Plus ก็จะไม่มีไฟเลี้ยวในตัว แต่ว่าถ้าเป็นรุ่น จี แอล เอ็กซ์ ซึ่งเป็นรุ่นท็อปสุดก็จะมาพร้อมกับไฟเลี้ยวในตัวเช่นกันครับ รายละเอียดภายในห้องโดยสารนะครับ GL Plus เหมือนกับใน จี แอล ทุกอย่างชุดตกแต่งนะครับคอนโซลด้านหน้าเป็นพลาสติกขึ้นรูปตกแต่ง two-tone เข้ามา แล้วก็เครื่องเสียงนะครับปกติแล้ว จี แอล เอ็กซ์ ก็จะเป็นเครื่องเสียงหน้าจอสัมผัส แต่ว่าในรุ่น GL Plus นะครับก็จะเหมือนกับ จี แอล ก็คือเครื่องเสียงนะครับเป็นแบบ สอง ดิน built-in แล้วก็มาพร้อมกับชุดเครื่องเสียงที่สามารถรองรับทั้งวิทยุนะครับแล้วก็ ซี ดี เอ็ม พี สาม ได้ด้วยครับ รวมไปถึงนะครับยังสามารถเชื่อมต่อกับนี่ครับ thumb drive เราสามารถนำเพลงนะครับมาเสียบเชื่อมต่อกับ thumb drive ได้ ก็จะมีชุดเชื่อมต่อแบบ ยู เอส บี แล้วก็ เอ ยู เอ็กซ์ นะครับสำหรับเชื่อมต่อแบบแจ็ค สามจุดห้า ได้ด้วยครับ นอกจากนี้นะครับช่องเสียบชาร์จไฟอื่นๆ ก็จะมีช่องเสียบที่เป็น power outlet สิบสอง โวลต์เข้ามาด้วยครับ สำหรับรายละเอียดของเครื่องเสียงอย่างที่ผมบอกไปว่าจริง ๆ แล้วนะครับ เราสามารถเข้าไปปรับเปลี่ยนหรือว่าอัปเกรดเครื่องเสียงเข้ามาได้เช่นกัน เพราะว่าตามร้านเครื่องเสียงหรือว่าตามร้านที่จำหน่ายเครื่องเสียงก็จะมีชุดเครื่องเสียงที่เป็นจอ built-in ที่เรียกว่า Android Auto เข้ามาด้วยนะครับ ตรงนี้ก็จะมีให้เลือกทั้งแบบ สี่ core แปด core นะครับ แล้วก็มีการเพิ่มแรมนะครับ ซึ่งจะขึ้นอยู่กับจำนวนเงินแล้วก็รายละเอียดของเรา ส่วนลำโพงนั้นก็สามารถไปอัปเกรดได้อย่างง่ายดายหรือว่าอัปเกรดได้อย่างสบายๆเช่นกันครับ จุดที่ผมชอบเลยก็คือนี่ครับพวงมาลัยของ Swift สามารถปรับได้ถึง สี่ ทิศทางนี่ครับ ไม่ธรรมดานะครับสำหรับรายละเอียดของการปรับแต่งในเรื่องของท่านั่งและก็ความปลอดภัยครับ ส่วนวัสดุนั้นนะครับเป็นวัสดุแบบยูรีเทนนะครับแล้วก็มาพร้อมกับระบบ multifunction ดีไซน์ของพวงมาลัยก็จะมีการเว้าหลบทรง D-shape เหมือนกับในรุ่นท็อป จี แอล เอ็กซ์ เช่นกันครับ นอกจากนี้นะครับในรายละเอียดอื่นๆ ชุดควบคุมแอร์ก็จะเหมือนกันทั้งหมดนะครับแอร์เป็นหน้าจอแบบดิจิตอลแล้วก็มีชุดควบคุมแบบมือหมุนปรับนะครับตรงนี้รายละเอียดเหมือนกันทั้งหมด ฟังก์ชันฟีเจอร์ก็จะมีปุ่ม Start Stop นะครับแล้วก็ Idling Stop รายละเอียดของมาตรวัดเรือนไมล์ก็เช่นกันมาตรวัดเป็นมาตรวัดทรงกลมหน้าจอตรงกลางเป็นจอ เอ็ม ไอ ดี ที่จะคอยแสดงข้อมูลการขับขี่ต่างๆ ฟังก์ชันพื้นฐานและก็ฟังก์ชันที่อำนวยความสะดวกต่างๆ ก็ถือว่าให้มาครบนะครับ กระจกไฟฟ้าทั้ง สี่ บาน ระบบความปลอดภัยก็ติดตั้งมาครบทั้งแอร์แบ็กคู่หน้า ส่วนเบาะนั่งนะครับก็จะเป็นเบาะดีไซน์สปอร์ต ตรงนี้ก็เป็นจุดเด่นแล้วก็จุดที่ผมชอบอีกอย่าง เพราะว่าเบาะนั่งพื้นที่ของเบาะค่อนข้างจะยาว โดยเฉพาะเบาะรองนั่ง แล้วก็การออกแบบเบาะที่เป็นลักษณะคล้ายๆกับ bucket seat นะครับที่เป็นเบาะโอบกระชับลำตัวหรือว่าโอบกระชับกับสรีระของเรานะครับทำให้เรานั่งได้อย่างสบายเช่นกันครับ ส่วนอื่นๆก็เหมือนกันทั้งหมดนะครับ แผงข้างประตูตกแต่งแบบ two-tone เหมือนกับชุดตกแต่งบริเวณคอนโซลด้านหน้า ด้านหลังก็ค่อนข้างจะกว้างขวางแล้วก็นั่งสบายเบาะนั่งนะครับรายละเอียดของวัสดุเหมือนกับเบาะนั่งคู่หน้าทุกอย่างเป็นผ้าแล้วก็ตกแต่งวัสดุนะครับเป็นลายที่ดูสวยงามแล้วก็ดูทันสมัยดีครับส่วนอื่นๆนะครับเบาะนั่งด้านหลังสบายไหมนะครับก็นั่งแล้วนะครับเบาะนั่งนุ่มสบายดีแล้วก็ระยะของเบาะนะครับก็มีมากพอสมควรทำให้เรานั่งได้อย่างเต็มก้นหรือว่าเต็มสรีระของเรานะครับในจังหวะที่เรานั่งลงไปก็รู้สึกสบายส่วนระยะของขานะครับตอนนี้ก็ถือว่ามีระยะเหลือเฟืออยู่นะครับทั้งจังหวะการยืดขาแล้วก็นี่ครับชักขากลับหรือว่าจังหวะการพักผ่อนต่างๆนั่งได้อย่างสบายเช่นกันครับนอกจากนี้นะครับในส่วนของพนักพิงต่างๆที่ได้รับการออกแบบมาก็ถือว่ามีระยะเอนพอสมควรและก็ระยะพื้นที่ของ headroom นะครับหรือว่าพื้นที่เหนือศีรษะผมลองเอากำปั้นวัดดูนะครับก็ถือว่าเหลือมาประมาณหนึ่งกำปั้นเศษๆนะครับหรือว่าหนึ่งร้อยแปดสิบเซนติเมตรลงมาน่าจะนั่งได้อย่างสบายๆเช่นกันครับก็ถือว่านะครับห้องโดยสารด้านหลังกว้างพอสมควรส่วนหัวหมอนนะครับให้มาถึงสามตำแหน่งสามารถปรับระดับสูงต่ำได้ด้วยแล้วก็มาพร้อมกับ ISOFIX หรือว่าที่ล็อกเบาะเด็กเช่นกันครับนอกจากนี้นะครับเบาะด้านหลังยังสามารถปรับพับในรูปแบบแบบ หกสิบ สี่สิบ ได้อีกด้วยครับนี่ครับเราสามารถปรับพับเพื่อจะ เอื้อมไปเก็บสัมภาระหรือว่าเก็บของด้านหลังได้ทันทีครับ เป็นฟังก์ชันฟีเจอร์ที่ได้รับการออกแบบมานะครับอำนวยความสะดวกให้กับผู้ใช้รถยุคนี้เช่นกันครับ รายละเอียดของเครื่องยนต์เหมือนเดิมทุกอย่างนะครับเป็นเครื่องยนต์เบนซินขนาดสี่สูบสิบหกวาล์วนะครับแปดสิบสองแรงม้านะครับสำหรับกำลังสูงสุดแล้วก็แรงบิดสูงสุดอยู่ที่หนึ่งร้อยแปดนิวตันเมตรทำงานร่วมกันกับเกียร์อัตโนมัติแบบ ซี วี ที ครับในรายละเอียดของเครื่องยนต์นะครับก็ถือว่าเป็นเครื่องยนต์ที่มีความทันสมัยแล้วก็เครื่องยนต์บล็อกนี้ยังสามารถรองรับน้ำมันแก๊สโซฮอล์ อี ยี่สิบ ได้ด้วยครับก็ถือว่าเป็นเครื่องยนต์ที่ได้รับการออกแบบมาใหม่นะครับสำหรับรถยนต์ eco car Phase สองจริงๆเป็นเครื่องยนต์แบบ Dual Jet หรือว่าหัวฉีดคู่นะครับซึ่งให้อัตราสิ้นเปลืองที่ประหยัดมากๆแล้วก็มีการตอบสนองการขับขี่ที่ดีด้วยครับ
เมื่อได้มาขับแล้วนะครับก็พบว่า Swift รุ่นนี้ยังขับดีเหมือนกับ Swift ในรุ่น จี แอล เอ็กซ์ ทุกอย่างนะครับแม้ว่าขนาดล้อจะแตกต่างกันไปแต่ว่าเครื่องยนต์เป็นเครื่องยนต์ขนาดสี่สูบ หนึ่งจุดสอง ลิตรเหมือนเดิมนะครับเป็นเครื่องยนต์ Dual Jet เหมือนเดิมเพราะฉะนั้นในเรื่องของเครื่องยนต์ในเรื่องของการตอบสนองต่างๆนะครับอัตราเร่งต่างๆก็ถือว่าไม่ได้แตกต่างอะไรกันเลยรวมไปถึงแพลตฟอร์ม Heartect และก็โครงสร้างตัวถังแบบ ที ซี ที นะครับก็ถือว่าเป็นมาตรฐานเดียวกันกับรุ่นท็อปทุกอย่างครับถ้าถามว่าเร่งแซงดีไหมต้องบอกได้เลยว่าพอตัวนะครับแม้ว่าจะไม่หวือหวาไม่จี๊ดจ๊าดจัดจ้านเหมือนกับเครื่องยนต์สามสูบเทอร์โบนะครับที่คู่แข่งในตลาดมีอยู่แต่ว่าใน Swift นะครับที่ติดตั้งเครื่องยนต์บล็อกนี้มาพอตัวรวมถึงนะครับจุดเด่นในเครื่องยนต์บล็อกนี้ก็คือความทนทานและก็ในเรื่องของค่าบำรุงรักษาที่ต่ำกว่าเครื่องยนต์เบนซินเทอร์โบนั่นเองครับนี่ก็จะเป็นจุดเด่นจากการใช้งานจุดเด่นจากรถยนต์ที่ใช้เครื่องยนต์แบบนี้หรือว่าเครื่องยนต์เบนซินสี่สูบ เอ็น เอ นั่นเองครับเรียกได้ว่าการตอบสนองต่างๆการขับขี่ต่างๆนะครับถือว่าให้มาเพียงพอเราเคยทำการทดสอบรถยนต์รุ่นนี้แล้วนะครับอัตราเร่ง ศูนย์ถึงหนึ่งร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมงทำได้ประมาณ สิบสาม วินาทีเศษๆครับตัวเลขที่ออกมานะครับเมื่อเทียบกับรถยนต์ eco car ด้วยกันแล้วนะครับก็ถือว่าให้มาเพียงพอกับการใช้งานแน่นอนครับแน่นอนครับว่ายุคนี้นะครับก็อาจจะมี เครื่องยนต์เบนซินเทอร์โบของคู่แข่งที่เป็นตลาดเดียวกัน หรือว่าตลาดรถยนต์ eco car ด้วยกันนะครับ แต่ว่า Swift นอกจากมีราคาที่ถูกกว่าแล้วนะครับ ในเรื่องของค่าบำรุงรักษาต่างๆ ก็ยังต่ำกว่าด้วยครับ และนี่ก็จะเป็นความแตกต่างนะครับสำหรับในเรื่องของการใช้งาน ถ้าเราเลือกใช้รถยนต์ eco car อย่างแรกเลย เราต้องมองในเรื่องของความประหยัด และก็ค่าบำรุงรักษาที่ต่ำด้วย เพราะฉะนั้นผมมองว่า Swift ในรุ่น จี แอล Plus รุ่นนี้จะเหมาะสมกับผู้ที่เริ่มต้นทำงานนักเรียนนักศึกษาที่ชอบนะครับรถในสไตล์รถแต่งนะครับดูสปอร์ตดูเท่ๆนะครับแต่ว่ายังมีอัตราสิ้นเปลืองที่ประหยัด แล้วก็ค่าใช้จ่ายในการบำรุงรักษาที่ต่ำด้วยครับ ด้านช่วงล่างเรียกว่าเป็นจิ๋วแต่แจ๋วดีกว่าครับ เพราะว่าเป็นช่วงล่างที่มีการปรับเซตมีการ balance นะครับระหว่างน้ำหนักตัวรถนะครับหรือว่า weight transfer ได้เป็นอย่างดีระหว่างเครื่องยนต์แล้วก็ body นะครับทำให้รถยนต์รุ่นนี้นะครับขับไม่ว่าจะเป็นการทดสอบในสนามทดสอบเราได้ขับมาแล้ว รวมทั้งการขับใช้งานในชีวิตประจำวัน ก็ถือว่าเป็นรถที่มีช่วงล่างที่ตอบสนองได้ดี มีความคล่องตัวสูง แล้วก็ขับขี่ได้อย่างสนุกด้วยครับ ภาพรวมนะครับถ้าดูในเรื่องของ feeling การขับขี่ แล้วก็ตัวเลขต่างๆที่ออกมานะครับเมื่อเทียบกับเครื่องยนต์เบนซิน เอ็น เอ หรือว่าเครื่องยนต์เบนซินไม่มีเทอร์โบด้วยกันนะครับถือว่า Swift ไม่ได้เป็นรองใครอยู่แล้ว แล้วก็การขับขี่การใช้งานต่างๆนะครับถือว่า Swift รุ่นนี้มีความโดดเด่นตั้งแต่เปิดตัวมาโดยตลอด ผมเองก็เคยใช้ในรุ่นที่แล้วมานะครับต้องบอกได้เลยว่าชอบมากแม้ว่าจะเป็นการนำไปปรับเซตปรับตั้งอะไรหลาย ๆ อย่างเช่นกัน แต่ว่าโดยภาพรวมนะครับจุดเด่นก็คือเครื่องยนต์ balance ตัวรถ และก็ดีไซน์ของหน้าตาที่ดูปราดเปรียวดูทันสมัยครับ
ก็คงจะได้เห็นผลการทดสอบนะครับ เราได้ทำการรีวิวไปแล้วว่ารถรุ่นนี้ขับเป็นอย่างไรบ้าง จากผลการทดสอบที่เราเคยทำมาผ่านเครื่องมือทดสอบของเรา อัตราเร่งศูนย์ถึงหนึ่งร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมงประมาณ สิบสาม วินาทีเศษๆนะครับ ถือว่ารถเล็กขนาดนี้เครื่องยนต์เล็กขนาดนี้ แล้วก็ยังมีอัตราสิ้นเปลืองที่ดีแล้วนะครับ ก็เป็นรถที่มีอัตราเร่งที่ใช้ได้เลยทีเดียวครับ ไม่ว่าจะเป็นช่วงเร่งแซง ช่วงเร่งออกตัว แล้วก็ช่วงเร่งทางยาว ถือว่าเป็นรถที่คุ้มค่านะครับ ตัวเลขก็ไปดูกันได้ เพราะว่าเราเคยทำการทดสอบในรุ่น จี แอล เอ็กซ์ มาแล้ว ในรุ่นนี้ก็ถือว่าเป็นรุ่นที่เข้ามาเอาใจวัยรุ่น เอาใจตลาดวัยรุ่นมากขึ้นนะครับ เป็นการตกแต่งในสไตล์สปอร์ตมารอบคัน แล้วก็เรียกว่าน่าสนใจเลยทีเดียว ถ้าใครไปปรับเปลี่ยนหรือว่าไปเพิ่มอุปกรณ์ใหม่ๆ เพิ่มเติมเข้ามาได้เช่นกัน ไม่ว่าจะเป็นล้อแม็กห้องโดยสารก็เช่นกันนะครับ จอเราก็สามารถเข้าไปอัปเกรดได้ตอนนี้จอนะครับเราสามารถเข้าไปเปลี่ยนหรือว่าเข้าไปซื้อไม่ว่าจะเป็นร้านเครื่องเสียงนะครับ แล้วก็ตลาดที่ขายเครื่องเสียงต่างๆ ก็สามารถอัปเกรดในส่วนของเครื่องเสียงที่เป็น Android Auto ได้ด้วย แล้วก็สามารถเข้าไปอัปเกรดลำโพง อัปเกรดฟังก์ชันฟีเจอร์ต่างๆ ได้มากมายสำหรับรถยนต์ในยุคปัจจุบันครับ เรียกว่าเพียบพร้อมจริงๆสำหรับตัวรถรุ่นนี้ราคา ห้าแสนเจ็ดหมื่นเจ็ดพัน บาทสำหรับตัวรถสีขาว แล้วก็ตัวรถสีอื่นๆนะครับราคา ห้าแสนเจ็ดหมื่นสองพัน บาทครับ ถ้าเทียบดูแล้วนะครับถือว่าคุ้มค่าจริงๆ แล้วก็แบตเตอรี่ หนึ่ง ลูกสำหรับรถยนต์ไฟฟ้ายุคนี้นะครับก็ถือว่าเท่ากันหรือว่าสามารถแลกกับรถยนต์ eco car คันนี้ได้อย่างสบายๆเลยครับ ในวันนี้ผมก็ต้องขอขอบคุณบริษัทซูซูกิมอเตอร์ประเทศไทยจำกัดนะครับที่ให้รถยนต์รุ่นนี้เรามารีวิวแล้วก็ร่วมทริปทดสอบนะครับได้บรรยายได้ให้ข้อมูลเกี่ยวกับตัวรถรอบคันในครั้งนี้ด้วยครับ พบกันใหม่ในคลิปหน้า วันนี้ผมก็ต้องขอลาทุกท่านไปก่อนครับ สวัสดีครับ